สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนได้รับคำท้าจากแม่ฝนพ่อใดและก็น้องเดลช่อง Around the Dale
Around the Dale
Around the dale.
ขอท้าต่อไปที่ช่องของน้าโอกับพี่อุ๊กอิ๊กนะคะ น้าของน้องนะ
นะครับให้มาเล่นอันนี้ Pie Face Challenge นะครับ เรามีอุปกรณ์นี่ ได้มาจาก น้องนโมนะครับแม่อายส่งมาให้นะครับจากเชียงรายนี่แต่เราคงไม่ติดแล้วเนาะ อุปกรณ์การเล่นเราซ้อมมาแล้วอย่างดีนะครับวิธีหมุนเราจะหมุนจากในโทรศัพท์นี่ไง นี่ไม่ขี้โกงนะครับผัดกันเล่นนะครับ มีตัวเลข2 3 4 5นะครับ3อันหมุนตามเลข ใครจะเป็นผู้โชคดี
โดยที่โอจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน อุปกรณ์พร้อมแล้ว
หมุนคนละ3ครั้ง
มันทำยังไงคะ โอ้
อิ่มอร่อยแน่นอนสบายเบย
เอากดเลย
หมุนก่อนนะครับ ดิ้ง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  ห้าเลยเหรอ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่า ไงงั้นน่ะ
มันเลอะมันเลอะมันเลอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลอะมันเลอะ เคลียร์เคลียร์ สี่นะครับดูแล้วสบายเบย
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
สู้ๆนะ กูเดตามะ
เดี๋ยวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่
เอ้า มันเปียกหรือเปล่าอ่ะหรือว่าหนัก เจ๊ดูต่อ ดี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  ห้าอีกแล้ว ไม่สะใจเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่คิดว่าจะโดนตัวเองมั้งครับ หนึ่ง สอง
โดนแล้วโดนแล้ว
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็น เจอกันแป๊บนึงนะ เละเทะ
โตเลอะมากอะเลอะจริงจังมากอะ
ต่อเลยความแค้นยังอยู่ล้างแค้นปีไม่สาย เหลืออีกหนึ่งครั้งแล้วก็เหลืออีกสองครั้งสิผมเหลืออีกสองผมเหลือครั้งเดียว เฮ้ยน้อยไปเปล่า พอยัง
พอแล้ว
คิดว่าจะโดนใช่ไหม
ไอ้โดน
หมุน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  ห้า
สี่
ครับครับ สี่ครับสี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ โนเชิญค่ะ
อย่างน้อยเราก็รู้ว่าวิปครีมยี่ห้อนี้อร่อยนะครับกินได้ อีกครั้งหนึ่ง
สาม
สามสบายสบาย พอหรือเปล่าเนี่ย ส่งต่อคนข้างหลังเนี่ยมันไม่สะใจนะ สามเองสบายสบาย ทำหน้าชิวๆหนึ่ง สองโอ้โหหัวใจ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ชัดเจนอ่ะชัดเจนอ่ะ
ครั้งสุดท้ายของน้องอีกนะครับตอนนี้ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว มันมีเลขอื่นไหมเลข10เยอะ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  โอเค สู้ๆนะ
สาม
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เสมอ
ไม่โดนหรอกนะ เราเป็นคนดี หนึ่ง โอ้ย ใจหายหมดเลยอ่ะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว สวยงาม
ก็โอเคนะ
และเราก็รับคำท้าเรียบร้อยแล้วนะคะพี่โอก็โดนไปเต็มๆเลย2
เรียบร้อยนะครับ
ทีพี่ไม่โดนเลย
สวรรค์แกล้งมาก เดี๋ยวเราไม่ท้าใครเนาะไม่ได้ท้าใครต่อแต่เราจะไปเล่นกับน้องเฟียสเฟอร์รี่แล้วก็น้องน้ำข้าวนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมว่าจะมีใครที่โดนอย่างนี้อีกบ้าง คอยชมกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้พี่วิกด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย